รองคุณนาย นะครับแล้วก็ ท่าน ผู้ถูกต้องราชทัณฑ์ทุกท่าน นะครับวันนี้ก็ ที่ได้มา มอบแว่นตาให้กับท่านเนี่ย ก็จะมีข้อคิด นะครับ ให้ท่านได้ทบทวน ในสิ่งที่ผ่านมานะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือผมอยากจะให้ท่านหันหลังกลับ ข้อที่สองก็คือให้ท่านเปลี่ยน ข้อที่สามให้ท่านเริ่มใหม่ นะครับส่วนประวัติเดี๋ยวผมไปพูดทีหลัง ทีนี้ที่ผมพูดว่าให้ท่านหันหลังกลับเนี่ย คือท่านหันกลับไปทบทวนดูว่า เหตุใด ท่านถึงต้องมาอยู่ในที่นี้ ซึ่งเป็นที่ที่ทุกๆคนไม่อยากจะเข้ามาอยู่ ผมนี่มีโอกาสได้เข้ามาเป็นครั้งที่สอง นะครับแต่เข้ามานี่ไม่ได้นั่นก็คือเข้ามาบริจาค แล้วก็กิตติศัพท์ความ สิ่งล่ำลือเนี่ย ในเรือนจำนี่เป็นสิ่งที่ไม่น่าอยู่เลย นะครับก็ได้มาเห็น ทีนี้ก็ที่พูดว่าขอให้หันหลังกลับนี่ก็คือว่า สาเหตุอะไร ที่เรามาอยู่ตรงนี้ เราต้องหาสาเหตุให้เจอ นะครับ สำหรับผู้เสพ หรือว่าสำหรับผู้ค้า ก็ต้องหาสาเหตุให้เจอว่า ทำไมเราต้องเสพ เพื่อนชวนเหรอ อยากลองเหรอ นะครับหรือว่ามีพฤติกรรมอย่างอื่น นะครับซึ่งตรงนี้ก็อยากจะให้ เพื่อนๆเนี่ย ทบทวนดู นะครับ ว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยมันควรหรือไม่ควร มันเกิดผลดีกับตัวเราไหม มันเกิดผลร้ายกับสังคมไหม นะครับสำหรับผู้ค้าอันนี้ผมเข้าใจว่า บางท่านอาจจะมีความคิดว่า ถ้าทำอาชีพอย่างนี้มันจะร่ำรวยเร็ว นะครับเป็นวิธีที่เร็วที่สุดแต่ผมก็บอกว่า เป็นความคิดที่ผิดครับ ผมกว่าจะมายืนอยู่ตรงนี้ได้มีทรัพย์สิน 400-500 ล้านได้เนี่ย ผมเรียนท่านเลยครับว่าผมใช้เวลาถึง 46 ปีครับกว่าจะมายืนอยู่ตรงนี้ได้ ล้มลุกคลุกคลานมาผมทำงานตั้งแต่ผมอายุ 14 ปี จนผมอายุ 60 ปีครับผมถึงจะ มีโอกาสอย่างนี้ นะครับ ที่ผมพูดว่า เปลี่ยนทีนี้พอท่านมาอยู่ที่นี่เนี่ย ท่านหันหลังกลับไป ท่านเห็นไหมครับ ความเจ็บปวดของครอบครัว นะครับ ลูก เสียโอกาส เพราะว่าไม่มีผู้นำครอบครัว ในการที่จะเลี้ยงดูให้การศึกษาให้สิ่งที่ดีๆกับเขา พอเขาไม่ได้รับในสิ่งที่ดีเนี่ยเกิดเข้าไปอยู่ในวังวนของสิ่งที่มันไม่ดีเนี่ย มันก็จะเป็นภาระสังคมอีก นะครับ ท่านเห็นถึงความปวดร้าวในสายตาของคนที่เป็นภรรยา นะครับ การพลัดพราก มันเจ็บปวดนะครับ สำหรับคนที่มีพ่อแม่ ท่านเห็นแววตาของความห่วงใยของพ่อแม่ที่เห็นเราต้องเข้ามาอยู่ในที่นี้ นะครับ นั่นคือสิ่งที่ท่านต้องคำนึง นะครับว่า เราทำไปอย่างนั้นเนี่ยเราทำไปแล้วเนี่ยเราได้อะไร เรากำลังทำผิดครั้งใหญ่เลย นะครับอันนี้ก็คืออยากจะขอให้ทุกท่านเนี่ยได้ทบทวน นะครับ ปรับเปลี่ยน นะครับปรับเปลี่ยนท่านต้องปรับเปลี่ยนนะครับ หลังจากที่ท่านพ้นโทษไปแล้วเนี่ย นะครับ ในที่นี้ก็มีการฝึกในที่ท่านก็คิดว่าผมก็คิดว่าท่านอาจจะ เริ่มทำอะไรที่มันมีรายได้ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ร่ำรวยขึ้นมาทันหูทันตาแต่มันก็ต้องแล้วแต่บุญแต่กรรมที่เราสร้างไว้ตั้งแต่ชาติก่อน อันนี้ผมพูดในฐานะที่ว่าท่านเชื่อเรื่องบาปเรื่องบุญเรื่องบาป นะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมเชื่อ นะครับผมเชื่อ นะครับท่าน ต้องไปเริ่มต้นใหม่ นะครับทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกถ้าลูกหลงผิดไปก็ต้องพยายามพูดให้เขาฟังว่า สิ่งที่พ่อเจอมาแล้วเนี่ยมันไม่ได้สวยงามนะ มันโหดร้ายนะ นะครับ ผู้ที่นั่งอยู่ในนี้เนี่ยก็มีแค่100 กว่าคนแต่สำหรับผู้ต้องขังทั้งหมดเนี่ย มัน3,000 กว่าคนผมก็อยากจะขอให้ทุกท่านเนี่ย ถ่ายทอด นะครับความรู้สึก ของผมเนี่ย ที่ผมได้มาบริจาคเนี่ย เพราะอะไร นะครับคือ สังคมต้องให้โอกาส คนที่ด้อยโอกาส นะครับ ไม่มีใครทำตัวให้ท่านดีได้ ไม่มีใครทำตัวให้ท่านชั่วได้ คนที่ทำได้คือตัวของท่านเอง ผมจะไปชี้ว่า คุณต้องรวยนะ แต่คุณไม่ทำงานนี่คุณก็ไม่รวย เพราะฉะนั้นก็คือก็อยากจะขอให้เพื่อนๆที่พูดที่ไม่ได้มาด่าหรือมาว่านะครับคือให้ข้อคิด นะครับไปพูดให้เพื่อนฟังว่า เอ๊ะเรามาอยู่ในตรงนี้นี่มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากตัวเราทำเองทั้งนั้นครับ คนอื่นไม่ได้ทำให้เราแล้วก็ชี้ให้เห็นถึงผลเสีย นะครับชี้ให้เห็นถึงผลเสีย แล้วก็การที่ผมมา บริจาคแว่นเนี่ยก็คือ ถ้าก็พูดกันบางคนก็บอกเป็นการสร้าง สายตาใหม่หรือว่าอะไร อันนี้ก็คือจริงๆถ้าความคิดผมเนี่ย ในเรื่อง ช่วยเรื่องแว่นเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่แต่ผมจริงๆคือผมอยากให้ท่านเปลี่ยน นะครับอยากให้ท่านเปลี่ยนมากกว่า นะครับ ก็อยากจะขอให้พวกท่านคำนึงอยู่ตรงนี้นะครับ จะขอถามนิดนึงครับว่าที่นั่งอยู่ในนี้ คนเป็นคนอำเภอสิงหนครมีไหมครับ ถ้าเป็นคนสิงหนครนี่ก็ คงจะรู้จักกันนะครับ ผมนี่ลูกแม่สิ้น นะครับ ลูกแม่สิ้น ขายน้ำตาลแว่น ถ้าคนสิงหนครกับผมก็จะเรียกเถ้าแก่หลีเถ้าแก่หลี นะครับ แล้วก็ผมเนี่ย หลังจากที่ได้มีโอกาส ได้ร่ำรวยเนี่ย แต่จริงๆเนี่ยผมเนี่ยตั้งแต่เล็กๆนะครับ ชอบเรื่องการทำบุญ นะครับนับถือศีลห้ามาตลอด เหล้าเนี่ยไม่ค่อยดื่มนะครับแต่ดื่มนี่ดื่มเพื่อสังคม ฆ่าสัตว์ก็ไม่เคยฆ่าทุกวันนี้ยุงก็ไม่ตกยุงมากัดก็มือปัดปัดไปไก่สักตัวก็ไม่เคยเชือด ประพฤติผิดในกามเมียเพื่อนก็ไม่เอา นะครับ ลักเล็กขโมยน้อยก็ไม่เอาแต่ถ้าจะผิดก็ผิดอยู่ข้อเดียวแหละครับคือข้อมุสา คือพอเวลามีเมียน้อยเมียหลวงถามก็ต้องโกหกอันนี้ผิดอยู่ข้อเดียว นะครับ คือผิดอยู่ข้อเดียว ทำมุมานะทำงานนะครับ ทำจนกระทั่งว่ามีโอกาสที่จะช่วยเหลือสังคม นะครับ แล้วก็ทุกวันนี้นะครับ ตั้งปฏิญาณไว้แล้วว่า มาแต่ตัวก็จะกลับแต่ตัว คำว่ามาแต่ตัวกลับแต่ตัวนี้ทุกท่านก็คงเข้าใจ นะครับ ผมสังเกตดู นะครับ คนที่ตายแล้วลูกหลานเอาเงินเหรียญใส่ปากเวลาเผา ผมเห็นเหรียญก็ยังตั้งอยู่ตรงนั้นล่ะ ยังเอาไปไม่ได้ เอาไปไม่ได้ครับที่เอาไปได้ก็คือความดี กับความชั่วที่เราก่อ นะครับ พอมีโอกาสที่จะช่วยเหลือสังคม ก็บริจาคครับแต่ว่าวัดเนี่ยไม่ค่อยได้บริจาค ที่ไม่บริจาคเนี่ย ที่บริจาคนี่ก็มีอยู่ที่วัด แถวบ้านอยู่ 2-3 วัดที่บริจาค นอกนั้นจะไม่ค่อยบริจาคเพราะคิดว่า คือเห็นว่าเจ้าอาวาสยังมีเมียอยู่นี่ก็เลยไม่อยากทำ จะหันไปทำเกี่ยวกับเรื่องการเจ็บป่วยการรักษาพยาบาลนะครับ ทำบุญมาตลอดบริจาคซื้อเครื่องมือแพทย์ นะครับ ถ้าเป็นเครื่องมือแพทย์นี่บริจาคเปิดไปหมดครับจำไม่ได้ทุกวันนี้ถ้าถามว่า ก็แกหนีจำได้ไหมว่าบริจาคไปเท่าไหร่ตอบไม่ได้ครับว่าบริจาคไปเท่าไหร่แต่ผม เข้าๆก็70-80 ล้านก็น่าจะถึงแล้ว เพราะว่าหลังสุดนี่ที่หนักที่สุดก็คือสร้างโรงพยาบาลให้กับอำเภอสิงหนคร มูลค่า35 ล้าน อีกเดือนกว่า2 เดือนก็จะเสร็จแล้ว นะครับ ทีนี้ไอ้พอเราคิดว่าเรามาแต่ตัว เราก็จะกลับ มาตัวเปล่าเราก็จะกลับตัวเปล่า ก็เลยเป็นเหตุให้ แบ่งปัน ทุกวันนี้การกินอยู่ของผมเนี่ยผมคิดว่าผมกินจริงๆวันหนึ่งไม่ถึง500แล้วครับแต่รายได้นี่มีเยอะ พอรายได้มีเยอะนี่ความคิดแบ่งปันของเรานี่ เราก็ต้องมาทำอย่างนี้แหละครับ เพื่อส่วนรวม นะครับเพื่อส่วนรวมแล้วท่านเชื่อผม เมื่อไหร่ที่ท่านคิดทำบุญ นะครับถึงแม้ว่าท่านยังไม่มีเงินหลายหลายครั้งนะครับผมสังเกต ว่าผมคิดทำบุญ รับปากตกลงเข้าไปแล้ว ว่าโอเคผมบริจาคผมให้ แต่ผมยังไม่มีเงินเลยแต่ท่านเชื่อไหมครับว่ามันมีเหตุให้ผม ได้เงินมาก่อสร้าง นะครับ ผม บริจาครถให้โรงพยาบาลสงขลา3 ล้านวันที่บริจาคผมไม่มีเงินเลย แต่มันก็มีเหตุ ให้ผมได้ทำงานจนมีเงิน3 ล้านบาทไปซื้อรถมาบริจาค ผมซื้อรถผมบริจาคเครื่องมือแพทย์ ให้โรงพยาบาลมาออมมูลค่า4 ล้านกว่า วันที่ผมบริจาคผมไม่มีเงินเลย แต่หลังจากที่ผมตกลงแล้วเนี่ย ก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ผมมีเงินขึ้นมา ผมรับปากก่อสร้างอาคารโรงพยาบาลจริงๆก็มาขอผมตั้งแต่5 ล้าน 5 ล้านผมให้10 ล้าน 10 ล้านให้20 ล้านให้20 ล้านเอาให้ถึง35 ล้าน นะครับ ไอ้โรงพยาบาลเนี่ย เพราะผมรับปากว่าผมจะให้ จากธุรกิจผมที่ผมขายของนี่ได้เดือนหนึ่งประมาณ20 ล้านเนี่ย เดือนนั้นเดือนนี้ผมขายได้ถึง35 ล้าน ก็นี่คือผมถึงพูดไงครับว่าการทำบุญเนี่ยเมื่อไหร่ที่เราคิดดีเราทำดีเราอยากจะทำบุญเนี่ย มันก็จะมีเหตุให้เราได้ทำบุญ คนเราเมื่อคิดทำบุญได้ทำถือว่าเป็นคนมีบุญ แล้วทำบุญถ้าทำได้ประสบความสำเร็จก็ถือว่าเป็นคนมีบุญ นะครับ แล้วก็ที่ท่านเสวียงพูดนะครับว่า ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมายิ่งให้ยิ่งมีนี่สำหรับท่านอื่นผมไม่ทราบแต่สำหรับผมเนี่ย เรื่องนี้ผมเชื่อ นะครับผมเชื่อ ที่ผมทำบุญไป70-80 ล้านเนี่ย ผมซื้อที่ดินไว้70 ไร่ นะครับ เฉลี่ยมูลค่าไร่ละ5 ล้าน 5 แสน ตอนนี้เขามาขอซื้อผมไร่ละ2 ล้าน นะครับ70 ไร่ผมกำไรแล้ว105 ล้าน ที่ผมกำไรนี่ที่ผมทำบุญไปตลอดทั้งชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย ผมคุ้มละแล้วผมยังมีทรัพย์สินอีกเยอะแยะ นะครับเงินทองทุกวันนี้ที่มีอยู่นี่ก็แบ่งปัน คนที่เราต้องรับผิดชอบภรรยาคนที่หนึ่งเอาไปคนที่สองเอาไปคนที่สามเอาไปเหลือผม20% 20 หุ้น ก็ประมาณ100 ล้านก็คิดว่าก็ทำบุญให้หมด ก่อนตาย แล้วก็ท่านเชื่อเลยครับว่าการทำบุญเนี่ย บุญจะช่วยท่าน นะครับบางครั้งผมคิดว่าบางท่านไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับ ผมนี่ทำบุญมาตลอด เจอภาวะวิกฤตจะถึงกับความตายนี่ 2-3 ครั้งแล้ว แต่ก็ไม่ตาย นะครับก็ อันนี้ก็คือ อยากจะขอให้พวกท่านทุกคนเนี่ยอย่างที่ผมพูดหันหลังกลับไปดูปรับเปลี่ยนเริ่มต้นใหม่ นะครับแล้วก็เชื่อ ขอให้ท่านเชื่อเลยครับ ทุกคนที่เกิดมาเนี่ย เกิดมาเพื่อมาใช้วิบากกรรมเมื่อชาติที่แล้วที่ พวกท่านได้กระทำ ผมคิดว่าทั้งหมดเนี่ยแม้แต่ผบ.เองก็อยากจะเกิดเป็นลูกเจ้าสัวธนินอยากจะเกิดเป็นลูกเจ้าสัวซีพีเซ็นทรัลเพราะว่าเขารวยมาก แต่ทำไมไม่ได้ไปล่ะครับเพราะว่าบุญเราไม่ถึง อยากจะเป็นลูกเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินแต่ว่าเราก็ไปไม่ถึงเราทำบุญมาแค่นี้เราก็ต้องรับแค่นี้ ก็นี่ก็คือผมก็เรียนท่านว่านี่คือสาเหตุทำไมผมถึงต้องทำบุญ ชาตินี้เราอาจจะได้ใช้บ้างแต่ว่าผมทำไว้เผื่อชาติหน้า แต่ท่านถามผมว่าชาติหน้ามีจริงไหมผมก็ตอบไม่ได้ว่ามันมีหรือไม่มีเพราะว่าพ่อกับแม่ผมเสียไปที่ท่านยังไม่เคยมาเข้าฝันผมเลยว่าแกไปอยู่สบายหรือแกไปอยู่ทุกข์หรือว่าอะไรไงผมยังไม่เคยได้รับรู้รับทราบ นะครับแต่ผมที่มายืนอยู่ตรงนี้ได้นี่ก็คือหนึ่ง น่าจะเป็นเรื่องของผมทำบุญมาดีในชาติที่แล้ว สอง ผมกตัญญูต่อพ่อแม่ พ่อแม่ผมมีลูก7 คน มีผมคนเดียวครับ ที่ไปดูแลแม่ ผมไปล้างขี้สีเยี่ยวให้แม่สีกับมือนะครับไม่ใส่ถุงมือเลยไม่ได้รังเกียจเลย ลูกแม่7 คนมีผมคนเดียวนะครับ ที่ไปดูแลแม่ แม่บอกว่า ลูกเอ้ยลูกทำไปไหน ได้กับลูกก็ได้ไม่ใช่ได้คนอื่น นะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านได้ ไตร่ตรองในเรื่องนี้แล้วก็ หลังจากที่ท่านได้ พ้น ราชทัณฑ์ไปแล้วนี่ก็ขอให้ท่าน ได้โปรด คิดคำนึงถึงเรื่องนี้ด้วย นะครับถ้าคนคิดได้ก็ถือว่าเป็นบุญของท่าน ถ้าคนคิดไม่ได้กลับเข้าไปอีกก็ถือว่าอันนี้มันก็เป็น เวรกรรมของท่านแต่ถามว่าที่ผมได้มาวันนี้นี่ผมถือว่าท่านเป็นเพื่อนร่วมชาติผม ท่านอาจจะอยู่ในสถานที่ ซึ่งไม่มีคนอยากจะมาอยู่แต่ผมก็ไม่ได้รังเกียจพวกท่านนะครับ นี่ก็พูดกับ คุณนายท่านผบ.ว่าเดี๋ยวเที่ยวหน้าจะไปบริจาคให้ทัณฑสถานหญิงอีก นะครับ ก็ในโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณ นะครับที่ท่าน ได้ฟังผม ให้ข้อคิด นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณท่านผบ.ท่านคุณนายที่ ได้ช่วยประสาน ให้พวกท่านได้ทำในสิ่งที่ดีๆนะครับให้ผมได้ ทำในสิ่งที่ดีๆนะครับก็ขอบคุณครับ